อ่าครับสวัสดีครับทุกคนครับก็วันนี้จะเอาวิธีการขัดฝาสูบครับ อ่าสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ครับสี่จังหวะ ซึ่งบางทีครับ ฝาสูบที่ใช้งานมานานๆครับอาจจะ เป็นรอยครับ แล้วก็บางทีก็อาจจะมีการโกงครับ เราก็ต้องเอามาขัด ซึ่งถามว่าขัดขนาดไหนครับ ก็ต้องขัดให้มีรอยขาวทั้งหมดครับรอยโดนกระดาษทรายทั้งหมดครับ นี่ครับ ซึ่ง ถ้ามีการโกงครับหรือเป็นรอยครับบางที เราใส่เข้าไปครับอาจจะมี กำลังอาจอาจจะรั่วได้ครับ นี่ครับสำหรับวิธีการขัด ก็ผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์กระดาษทรายน้ำครับเบอร์สี่ร้อยครับ เอามาวางบนกระจก นะครับกระดาษทรายเบอร์กระดาษทรายน้ำเบอร์สี่ร้อยครับเบอร์เบอร์หกหกร้อยก็ได้ครับ แต่ตัวนี้ผมผมใช้เป็นสี่ร้อยครับ แต่แต่ก็ดีครับ รอยขัดก็ถือว่า เนียนใช้ได้ครับ เนี่ยครับถ้า บางจุดที่ยังไม่โดนกระดาษทรายก็ถือว่ายังยังยังใช้งานไม่ได้ครับ ถ้าขัด จน เป็นรอยขาวทั้งทั้งทั้งหมดครับก็ถือว่าใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง นานได้เหมือนกันครับเป็น Honda Custom ครับ ก็ขัดจน รอยต่างๆครับ ออกหมดครับ ไม่มีรอย ก็เหมือนกับรอยโดนกระดาษทรายครับทั้ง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 หน้าครับทั้งเต็มหน้าเลยครับก็ถือว่าใช้งานได้ ถ้ายังมีจุดดำๆบางจุดอยู่ก็ขัดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเป็น กระจกก็ถือเอากระจกหนาๆหน่อยครับ นี่น่าจะ ผมไม่แน่ใจกระจกตรงนี้ครับแต่น่าจะเกินห้ามิลนะครับ เป็น ฝาสูบของไอ้ รถ รถไถนาเดินตามครับก็ผมก็ใช้ตัวนี้ครับขัดครับ อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ